สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋รถสวยนะครับ สำหรับปีใหม่นี้ผมมีของขวัญดีๆ มามอบให้กับคุณลูกค้าเป็นการคืนกำไรให้กับ คุณลูกค้าแบบสุดๆไปเลยครับ สำหรับคุณลูกค้าที่มาซื้อรถกับผมวันนี้รถยนต์ทุกคันในโชว์รูมของผมลดราคาทันทีคันละ 20,000 บาท คุณลูกค้าจะรับเงินสดกลับบ้านทันทีอีก 20,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีของรางวัลสมนาคุณอีกมากมาย ยกตัวอย่างสวิฟสีน้ำเงินรุ่น GL คันนี้ลดราคาให้ลูกค้าทันที 20,000 บาท และในวันรับรถลูกค้ายังได้รับเงินสดอีก 20,000 บาท รวมมูลค่าแล้วรถคันนี้ทั้งลดราคาทั้งแจกเงิน รวมมูลค่าถึง 40,000 บาท จากราคา 48,000 บาท จะเหลือแค่ 368,000 บาท เท่านั้นเองครับ อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสอันดีนี้นะครับ โปรโมชั่นนี้หมดเขตวันที่ 27 ธันวาคมนี้เท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดสนใจ ฝากเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
มาแจกโปรโมชั่นแล้วก็ส่งมอบรถนะคะ Isuzu D-Max กันนั่นเองนะจ๊ะรับโปรโมชั่นเลยค่ะ 20,000 บาท นี่กับเงิน 20,000 บาทนั่นเองนะคะ วันนี้มาแจกโปรกันจ้า วันนี้มีโปรโมชั่นแจกให้คุณลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้ออกรถกี่บาท
วันนี้ออกรถ0 บาทค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
ได้โปร 20,000 บาทด้วยนะคะ โปรโมชั่นที่พี่เบิ้มได้ก็คือได้รับเงิน 20,000 บาทถูกไหมได้จริงไหมคะพี่
ได้จริงครับ
ได้โปรโมชั่นอีก 20,000 บาทไปซับเงินดาวน์ด้วยเนาะเคสนี้เนาะ
ใช่ครับ
จะได้รับจริงใช่ไหมพี่
ได้จริงครับ
โปรโมชั่นนะคะ รับเงินสดกลับบ้าน 20,000 บาทให้กับคุณลูกค้าเลยจ้า พิเศษมากๆเลยนะคะ น้องพิมพ์ได้เงินอีก 20,000 บาทเลยจ้ะแจกเลย
ออกง่ายจริงๆ เชื่อเฮียสิ ทุกอาชีพจริงๆครับเชื่อเฮียตีสิ โชว์รูมเราเป็นอันดับหนึ่งและใหญ่ที่สุดในปทุมธานี มีรถให้เลือกมากกว่า 200 กว่าคัน และมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์คอยนั่งบริการคุณลูกค้าในทุกๆวัน เพราะโชว์รูมเราเป็นระดับหนึ่งของในทุกๆธนาคาร ข้อ 1 ถ้ารถที่ท่านซื้อไปพิสูจน์พบภายหลังว่าชนหนักมาน้ำท่วมไม่แท้เรารับซื้อคืน 100% ข้อ 2 เรารับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างเฟืองท้ายระบบแอร์ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ข้อ 3 เรายังรับประกันระบบเกียร์ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ข้อ 4 เรามีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงไม่ว่ารถท่านจะไปเสียที่ใดในประเทศไทยเราจะมี call center ให้ท่านโทรไปและจะมีพนักงานออกไปบริการท่านข้อ 5 ถ้ารถท่านเสียในระหว่างอายุรับประกันเราจะมีเงินชดเชยให้ท่านเป็นรายวันและที่สำคัญที่สุดคือข้อ 6 จองรถและจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นท่านไม่ต้องกลัวโดนยึดเงินจอง
งานตี๋ย์รถสวยยินดีให้บริการ ขอบคุณครับ